สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับ น้าแฟรงค์เหมือนเดิมนะครับ ในรายการ คุยกันวันเสาร์ไม่เศร้าใจนะครับ วันนี้ก็ เจอกันในวันเสาร์ นะครับ ของ ปลายเดือน มีนานะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 26 มีนาคม 2565 นะครับ ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ใจอย่าร้อนนะครับหัวอย่าร้อนก็เป็นเรื่องของอากาศนะครับ ก็ถือว่ามัน คิดในเชิงบวกนะครับ มีแสงแดดก็แผดเผาพวกเชื้อโรคนะครับ ก็ โควิดก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่กี่เดือนเราก็จะปรับเป็นโรคประจำถิ่น นะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนเมืองไทยก็รู้จักโรคนี้ดี แล้วก็รู้จักป้องกันตัวเอง แต่ก็อย่าประมาทการอย่าตกนะครับ ก็มาอัปเดตในรอบ สัปดาห์ที่ผ่านมาน้าแฟรงค์ทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ช่วง ของ ต้นสัปดาห์นะครับ ก็มีโอกาสได้ไปร่วมกับงานของอาสาสมัครแรงงานนะครับ โครงการดวงตาแรงงานของกทมนะครับ ทั้ง 50 เขตนะครับ ก็มาสัมมนาในเรื่องของการป้องกันและ ต่อต้านทุจริตนะครับ ในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็ เมื่อวันที่ 24-25 นะครับน้าแฟรงก์ก็เพิ่งกลับมาจาก เชียงใหม่นะครับ ก่อนไปก็มีโอกาสได้ร่วมประชุมกับ คณะทำงานนะครับ แก้ไข กฎหมายแรงงานในของสมัชชาคนจนนะครับ ที่มีข้อคิดเห็นแล้วก็ กระทรวงแรงงานต้องมีการปรับปรุงอัปเดตนะครับ กฎหมายให้สอดคล้องกับปัจจุบันนะครับ แต่บางครั้งกฎหมายก็ไม่ใช่แก้ง่าย ๆ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราพยายามที่จะ ปรับปรุงให้มันสอดคล้อง สามารถที่จะดูแลทุกฝ่ายได้ไม่ว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างนะครับ ไปเชียงใหม่ก็ ไปร่วมเป็นกรรมการนะครับ ในการตัดสินชมรม To Be Number One ในสถานประกอบการภาคเหนือนะครับ ก็ดีครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ในสถานประกอบการเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด มีคณะกรรมการมีกองทุนนะครับ มีกิจกรรมนะครับ มีนวัตกรรม ก็เป็นวิชาหนึ่งนะครับ ก็ลอง สถานประกอบการเอามาใช้ก็สามารถที่จะพัฒนา แรงงานพัฒนาลูกจ้างนะครับสถานประกอบการให้ปลอดกับยาเสพติด อันนี้ก็เป็นมาตั้ง 20 ปีแล้วนะครับแฟรงก์ก็มีโอกาสได้ไป พอเสร็จ จากการตัดสินการประกวด ก็มีโอกาสไปไหว้พระทำบุญนะครับ ที่วัด พระสิงห์นะครับวรวิหารนะครับ ที่เชียงใหม่ก็เป็นพระประจำปีเกิดนะแฟรงก์เกิดปีมะโรงใครไปก็ ไปไหว้ที่นั่นนะครับ ก็เป็นการเสริมพลังบารมี เป็นความเชื่อของน้าแฟรงก์ก็ได้พระพุทธสิหิงค์มาองค์หนึ่งนะครับ ก็ ก็มีโอกาสได้ไปเสริมบุญบารมี คนเราก็ทำงานทำบุญทำใจนะครับปรัชญาน้าแฟรงค์นะครับ ให้สบายอย่าคิดมากอะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเรา วันนี้พบกันเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวอย่าลืมออกกำลังกายนะครับ วันละ 19,000 ท่านก็จะมีสุขกายสุขใจไม่มีอะไรดีไปกว่าออกกำลังกายและสุขภาพที่ดีนะครับ รวยก็ต้อง ให้ได้ก็ต้องแบ่งปันนะครับ สังคมเรา ก็จะอยู่อย่าง ปกติสุขนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าแฟรงค์ด้วยนะครับ คิดดีๆ พูดดีๆ ทำดีๆ ทีวีมีสุขครับ สวัสดีครับ ใครดูของน้าแฟรงค์รวยรวยรวยครับ ครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ อย่าลืม เดินวิ่งวันละ 19,000แกว่งแขนวันละ1,000 ครั้งแค่นั้นนะครับ อย่างน้อยหรือออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่ท่านชื่นชอบนะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าการดูแลสุขภาพ ตอนนี้น้าแฟรงก์ก็วิ่งจาก สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับทะลุนะครับสวน วชิระเบญจทัศน์นะครับ หรือสวนรถไฟนะครับ ก็เป็นปอดของกรุงเทพเสาร์อาทิตย์ก็ วิ่งได้ตลอดเวลานะครับพอมีแมกไม้มีต้นไม้มีนกมีกานะครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืมรักตัวเองนะครับ รักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม รักคนรอบข้าง เราเกิดมาแล้วเราต้องมองโลกในแง่ดีนะครับ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะไม่ใช่อย่างที่คิด เราก็ต้องอยู่กับมันให้ไปนะครับโควิดเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีชีวิตดีๆครับด้วยการออกกำลังกายครับ สวัสดีครับ